สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือดาบกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นไพ่ The World ที่ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ คุณเมษจะมีจิตใจที่อ่อนไหวหวั่นไหวนะคะ แล้วก็หงุดหงิดได้ง่าย ถ้าคุณไม่พอใจอะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะลงดาบนะคะ กับแฟนของคุณได้ทันทีเลย ส่วนตัวเขานะคะ ทางด้านเขาได้ The World ขึ้นมากลับหัว แปลว่าตอนนี้นะคะ ถึงแม้คุณสองคนเนี่ยจะมีพลังงานของการแยกกันนะคะ separation ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ก็คือการทะเลาะกันห่างเหินกันเนี่ย แต่สำหรับเขาแล้วนะคะความสัมพันธ์ยังไม่จบลงนะคะ เดี๋ยวเขาจะพยายามกลับเข้ามาใหม่นะคะ กลับมาง้อคุณนะนะคะ มีพลังงาน the situation will improve ด้วย ก็หมายถึงเดี๋ยวสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะคะ เกี่ยวความสัมพันธ์ แต่ว่าในวันนี้เนี่ย รับรองว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีแน่นอนสำหรับชาวเมษนะคะ แล้วก็จะมีเหตุให้ต้องแบบขัดใจขัดแย้งกันด้วยนะ ยังไงก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ